สวัสดีครับ ผมมอสนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Moss Mellow ครับ วันนี้ผม ตื่นเต้นมาก ๆ ที่จะได้รีวิวน้ำหอมตัวนี้นะครับ เป็นน้ำหอมที่เพิ่งออกมาใหม่ล่าสุดจากบ้าน Dior ครับ นั่นก็คือ Dior Sauvage Elixir นั่นเองนะครับ นะเป็นตัวที่เพิ่งออกมาใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ปลายปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้เลย ก็ตื่นเต้นมากตัวนี้เป็นตัวที่ผมเนี่ยเฝ้าติดตามมาจากทาง Dior เนี่ยเขาเกริ่นว่า Sauvage เนี่ยจะมีตัวใหม่ผลิตออกมา Elixir นะครับ วันนี้ได้มาครอบครองแล้ว แล้วก็ใช้ไปประมาณอ่า สองสาม อาทิตย์แล้ว วันนี้ก็จะมาบอกให้กับเพื่อนๆว่าเฮ้ยมันดียังไงนะครับ แล้วก็มีความแตกต่างจากตัวก่อนๆไหม แล้วก็การติดทนการกระจายตัวเป็นยังไงการไล่ layer กลิ่นเป็นยังไงนะครับมีอะไรที่น่าสนใจแปลกใหม่บ้างสำหรับ Dior Sauvage Elixir นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟัง แล้วก็ก่อนไปชมรีวิวนะครับ เช่นเคยฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง Moss Mellow ไว้นะครับ คือตอนนี้ ยอดดูเนี่ยเป็นหลักหมื่นนะครับ หลักหมื่นเลย แต่ว่ายอด subscribe อยู่หลักพันเท่านั้นเองนะครับงั้นก็ชมแล้วก็ฝากกดติดตามกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ อย่าชมอย่างเดียวนะฮะ <laughs> แล้วก็นะครับฝากร้านน้ำหอมของผมด้วยนะครับ Perfume เอ็ม เอ็น Shop นะครับ เข้าไปชมกันได้เลยอยู่ใน Facebook เนาะก็จะมีทั้งน้ำหอมแบ่งขาย น้ำหอมกล่องซีลกล่อง tester นะครับ ผมจะมีดูแลเพจน้ำหอมอยู่ สอง เพจนะครับ ก็คือมีเพจน้ำหอมแบรนด์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ Perfume เอ็ม เอ็น Shop นะครับ แล้วก็เพจของแฟนผม Perfume Donut Shop นะครับ มี สอง เพจเท่านั้นนะครับ ถ้าเกิดว่าเพจอื่นเอาไปแอบอ้างหรืออะไรอย่างเงี้ย อันนี้ผมขอไม่มีส่วนเกี่ยวข้องด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปชมรีวิวกันเลยครับ ไป โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มจาก packaging กันก่อนเลยนะฮะ มาดูถึง ความแปลกใหม่ที่ให้มานะครับ packaging เนี่ยผมต้องบอกว่าทาง Dior เนี่ยทำมาแตกต่างจาก Sauvage ตัวที่ผ่านๆมาเลยนะครับ เห็นได้เลยว่าต่างกันชัดเจนครับ จะเป็นรูปแบบกล่องนะครับ แบบหนาๆเลยนะครับ แล้วก็มีฐานรองขวดน้ำหอมอยู่ด้านในนะครับ เปิดอย่างนี้ นะฮะ คือ packaging เนี่ยโหผมให้คะแนนแบบ สิบ เต็ม สิบ เลยอ่ะ ไม่หักเลยสักคะแนนนะครับ packaging คือ มีระดับมีราคาดูมีราคามากๆเลยนะครับ คือถ้าใครที่เคยเห็นแบบน้ำหอม niche brand เนาะพวกอาจะเป็น Parfums de Marly หรือว่า Amouage หรือว่า Tom Ford อะไรพวกนี้ก็จะมีแบบเป็นฐานนะครับ เป็นฐานรองน้ำหอม packaging แบบนี้เนาะครับ ตอนนี้ Dior ทำมาครับ คือแบบทำดีอ่ะ กล่องแบบหนาๆเลยนะครับ แล้วก็ข้างในเนี่ยจะแบบบุด้วยแบบเหมือนเป็นฟองน้ำแบบแน่นๆนะครับ แล้วก็ตรงฐานนะครับก็เหมือนเป็นแบบพลาสติกเนาะนะอย่างดีเลยนะครับ แล้วก็มีโลอาเป็นสัญลักษณ์นะ Sauvage เป็นรูปแมลงอยู่ตรงฐานนี้เนาะแล้วก็ทางใต้ฐานเนี่ยก็จะเป็นพวกเลข batch code เป็นบาร์โค้ดเป็นอะไรต่างๆ ตามแบบใต้กล่องปกติทั่วไปนะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งก็จะเป็นทางด้านฝาของกล่องเนี่ยฮะก็จะมีคำว่า Sauvage Elixir นะครับ รูปแบบเนี่ยยังคงแบบคอนเซปต์เดิมนะครับ เป็น Sauvage แล้วก็ Dior แบบนี้นะฮะ กล่องเป็นสีกรมธาตุนะฮะ แล้วก็ทางแบบด้านบนนะครับ บนหัวกล่องเนี่ยก็จะมีโลโก้ Dior ตรงนี้ครับ สุดยอดทำมาแบบสวยสดงดงามนะครับ แล้วก็จะมีถ้าสังเกตดีๆนะครับ ตรงนี้ก็จะเห็นว่ามันเป็นไซส์นะครับ ไซส์ที่บอกนะครับ หกสิบมิลลิลิตร นะครับสำหรับขวดของ Dior Sauvage Elixir นะครับเขาก็ยังคงแบบคอนเซปต์เดิมๆอยู่นะ ไม่ได้เปลี่ยนไปแบบมากนะครับ แต่ก็มีกิมมิคเล็กๆน้อยๆให้แบบเห็นว่าเอ้ยมันคือความต่างนะครับนะจะมีตรงนี้ครับเอทางด้านหน้าของขวด มันจะเป็นร่องลึกลงไปแบบนี้เลยนะครับ แต่ไม่ได้ลึกมากนะครับ นี่แล้วก็มีคำว่า Sauvage Elixir นะครับ เป็นอักษรสีเงินนะครับนะถ้าตัวก่อนๆที่ผ่านมาเนี่ย มันจะเป็นอักษรสีขาวนะ แต่ตัวเนี้ยทำมาเป็นสีเงินแล้วนะครับ แล้วก็ฝาเนี่ยยังเป็นแม่เหล็กเหมือนเดิมนะครับ บิดเพื่อเปิดอ่ะบิดปุ๊บมันจะเด้งออกมา พอปล่อยมันก็จะบิดกลับไปที่เดิม โลโก้นะครับ เวลาบิดเนี่ยไม่ว่าจะบิดไปทางไหนมันจะปิดกลับมาทางเดิมเสมอนะครับอ่าแล้วก็ตรงก้นตรงก้นขวดเนี่ยมันก็จะเป็นหลุมลงไปอย่างนี้เลยนะ เนี่ยลึกมากนะครับ ลึกเนี่ยแปดร้อยเมตรเลยไม่ใช่ นะครับลึกลึกกว่าตัวก่อนๆที่ผ่านมานะครับ ขวดก็มีความแบบน่ารักน่ารักอ่ะคือมันหกสิบมิลลิลิตรครับมันก็เล็กๆกันเนาะฝามันก็เล็กๆน่ารักน่ารักนะครับ คือผมก็แบบไม่ไม่ค่อยได้ใช้ไซส์เล็กๆไงใช้แต่ไซส์ใหญ่ก็พอมาเจอขวดเล็กๆอะไรก็ดูแบบเออมันมันน่ารักดีนะครับอันนี้ก็จะมีเลข batch อ่าเลข batch code เหมือนเดิมนะ อยู่ตรงขอบใต้ใต้ขวดนะครับ โอเค มาเดี๋ยวเราลองมาสเปรย์กันซิว่าเป็นยังไงบ้าง อืม สเปรย์เนี่ยก็ยังคงเอกลักษณ์ความเป็น Sauvage เหมือนเดิมนะ ถ้าใครที่ใช้ Sauvage เนี่ยจะรู้ดีเลยว่า สเปรย์ของมันเนี่ยจะเป็นสเปรย์ที่เราสามารถที่จะกำหนดปริมาณในการฉีดได้จะมากหรือจะน้อยนะครับ เพราะว่าสเปรย์มันจะออกแบบ ฟืดอย่างเงี้ยครับ มันจะออกแบบค่อยๆออกอ่ะ เราสามารถที่จะกำหนดได้ ถ้าเป็นแบรนด์อื่นเนี่ยอาจจะแบบกดทีนึงก็คือออกฟึดเลยเลยนะครับ แต่เนี้ย ยังคงคอนเซปต์เดิมนะครับ Sauvage อืม สำหรับเรื่องกลิ่นเนี่ยเปิดมานี่คือผมบอกได้เลยว่ามันมี ความแตกต่างไปจากเดิมนะครับ ต่างเลยแต่ว่าไม่ใช่ว่าต่างจนแบบ น้ำหอมคนละลายผลิตอะไรอย่างนี้นะ มันก็ยังคงมี ดี เอ็น เอ ความเป็น Sauvage อยู่ เปิดมาเนี่ยค่อนข้างที่จะมีความ อมเปรี้ยวอมหวานบวกกับความขมขมแล้วก็ มีกลิ่นแบบเครื่องเทศนะครับที่ยังคงมีเอกลักษณ์ เครื่องเทศที่มันแบบอารมณ์เหมือนแบบยาจีน มีความขมขมมีความ spicy นะครับปนกลิ่นหวานนัวๆแล้วก็มีความสดชื่นนะครับที่เข้ามาเสริมมาแซมนะครับทำให้กลิ่นเนี่ยมันไม่ได้ดูหวานโดดจนเกินไปมากนะครับ คือน่าจะเป็นกลิ่นของดอกไม้พวกอดอกลาเวนเดอร์อะไรเงี้ยครับที่มันให้ความแบบสะอาดสะอาดสดชื่น อืม นะครับอันนี้ก็จากที่ผมทดลองมาเนี่ยใช้มาหลาย ๆ อาทิตย์แล้วนะครับ ผมมีความรู้สึกว่า Sauvage Elixir เนี่ย มันให้การไล่ layer กลิ่นที่ผิดแปลกไปจากน้ำหอมปกติทั่ว ๆ ไป คือการไล่ layer กลิ่นเนี่ยต้องบอกว่าปกติแล้ว top note เนี่ยก็จะอยู่ในช่วงเวลาแบบช่วงต้นกลิ่นอ่ะประมาณ ห้า นาทีไม่เกิน ห้า นาทีประมาณนี้นะครับ ก็จะเป็นกลิ่นแรก ๆ ที่เราจะได้ทำความรู้จักกับน้ำหอมตัวนั้นพอหลังจาก ห้า นาทีผ่านช่วงต้นไปแล้วเนี่ยก็จะถึงช่วงกลางครับ middle note ช่วงกลางเนี่ย ปกติแล้วมันจะอยู่ประมาณนะประมาณสักอ่ะผมให้เต็มที่เลยไม่เกินครึ่งชั่วโมงอ่ะครึ่งชั่วโมงผ่านไปเนี่ยจะต้อง กลายเป็น base note แล้ว แต่ Dior Sauvage Elixir ครับ ช่วงกลางของกลิ่นหรือว่า middle note เนี่ยมันลากยาวมาก มันลากยาวไปแบบ สามสี่ ชั่วโมงเลยครับ มันยังคงทรงตัวกลิ่น middle note เนี่ยลากไปต่อ สามสี่ ชั่วโมงเลย จนจะถึงจะเปลี่ยนกลิ่นเป็น base note อีกที คือช่วงกลางๆเนี่ยมันก็จะมีความ warm แบบมีความ spicy ขึ้นนะครับ มีความ woody เข้ามาอะไรเงี้ย มันก็ ให้ความรู้สึกว่าน้ำหอมตัวนี้มันเป็นกลิ่นที่สุขุมขึ้นดูแบบมีระดับนะครับแล้วก็ใช้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับพอถึงช่วง base note เนี่ยนะครับหลังจากสี่ชั่วโมงถัดไปแล้วนะครับมันก็จะเป็นกลิ่นที่มีความสดชื่นแบบแห้งๆให้ feel แบบ Sauvage อี ดี ที หรือว่า Eau de Toilette คือตัวนั้นนะที่ผมชอบที่สุดนะครับมันเป็น feel นั้นที่กลับมานะครับคือผมหาไม่ได้จากตัว Eau de Parfum แล้วก็ตัว Parfum เนี่ยจะไม่มี feel แบบแห้งๆตอนตอนท้ายกลิ่นให้ได้กลิ่นเลยนะครับพวกพวกสองตัวนั้นอะคือจะแบบ หวานแบบ หวานไปเลยอ่ะหวานจนจบอ่ะ <laughs> นะครับแต่ว่า Elixir ครับตอนจบนี้คือมีความแห้งๆนะครับผมชอบมากผมปลื้มมากแล้วก็รู้สึกแบบประทับใจน้ำหอมที่ให้ความนุ่มนะครับนุ่มลึกแต่ว่ากลิ่นท้ายๆเนี่ยยังให้ความแบบแห้งๆติดผิวแบบสะอาดสะอาดอะไรเงี้ยผมชอบน้ำหอมแนวนี้มากที่ทิ้งกลิ่นท้ายๆแบบสะอาดสะอาดนะครับ Sauvage Elixir ครับ มันสุดจริงๆนะแล้วก็เดี๋ยวเรามาพูดถึงเรื่องการติดทนการกระจายตัวกันบ้างดีกว่านะครับสำหรับเรื่องการติดทนเนี่ย ไม่ต้องห่วงครับตัวนี้สุดยอดจริง รักษาสถิติเดิมไว้นะครับแปด ชั่วโมงบวกๆนะครับผิวผมเนี่ยอยู่ที่สิบถึงสิบสองชั่วโมงเลยคือแบบสบายๆเลยนะครับก็คือฉีดเช้าจนถึงเย็นนะครับสบายเลยตัวเนี้ยนะครับ Elixir เนี่ยออกมา แก้หน้านะครับให้กับตัว Sauvage Parfum นะครับตัวนั้นน่ะ คือมันผมก็ไม่แน่ใจว่ามันนุ่มจนเกินไปหรืออะไรนะคือการติดทนน่ะมันน้อยลงนะครับตัว Sauvage Parfum เนี่ยที่ผมใช้ในผิวผมเนี่ยอยู่ราวๆแค่หกชั่วโมงเท่านั้นเองนะครับ ห้าหก ชั่วโมงเนี่ยก็เริ่มแบบหายไปแล้วนะครับแต่ตัวนี้ Sauvage Elixir นะครับกลับมาแก้โจทย์ในเรื่องการติดทนครับสำหรับ Parfum เลยคือแปดชั่วโมงยิงขึ้นไปเลยนะครับสบายๆโอ้โหถือว่า แก้โจทย์ได้ดีนะครับแก้หน้าได้ดีอ่าแล้วก็เรื่องการกระจายกลิ่นเนี่ยกระจายกลิ่นในส่วนตัวของผมนะที่ผมใช้มานะครับ อ่ามันจะอยู่ในระหว่าง กึ่งกลางก็คือไม่ได้กระจายแรงแล้วก็ไม่ได้กระจายเบามากจนเกินไปถ้าให้ระดับการกระจายสิบเนี่ยผมให้ Sauvage Elixir เนี่ยอยู่ที่ระดับที่เจ็ดนะครับแต่ถ้าแบบเอากระจายแบบเต็มที่เลยเน้นๆหนักๆเนี่ยผมให้ Sauvage Eau de Toilette นะครับสิบเต็มสิบคืออันนั้นนะอันนั้นจะกระจายแรงมากๆนะครับ บางคนก็แบบบอกว่ามันฉุนนะครับก็เพราะว่ามันแบบมีการกระจายที่แรงเนาะแล้วก็ Sauvage Eau de Parfum เนี่ยหรือตัว เอ ดี พี เนี่ยผมให้อยู่ที่แปดนะครับการกระจายตัวนะแล้วก็ Sauvage Parfum นะครับผมให้การกระจายตัวเนี่ย เบาที่สุดเลยนะครับผมให้อยู่ที่สี่แล้วกันนะนะครับ เนี่ย ตัวนี้นะครับเป็นตัวที่แก้ต่างมาได้ดีมากๆนะครับทั้งเรื่องการกระจายกลิ่น แล้วก็เรื่องการติดทนนะครับ ใครที่ชอบน้ำหอมที่มีความนุ่มๆลึกๆนะครับละมุนละมุนนะฮะแล้วก็ได้การติดทนที่ดีการกระจายที่พอเหมาะพอควรนะครับผมว่า Sauvage Elixir เนี่ย จะเป็นหนึ่งโจทย์ที่คุณจะต้องเลือกครับ มันดีมากๆครับผ่านไปแล้วกับเรื่องการกระจายตัวการติดทน ต่อไปครับ เดี๋ยวเรามาพูดถึงในเรื่องของโอกาสในการใช้งานกันบ้างดีกว่าสำหรับโอกาสในการใช้งานเนี่ยผมมองว่ามันหลากหลายมากนะครับ พอมาเป็นแบบ Elixir เนี่ยด้วยความที่กลิ่นท้ายๆมันมีความแห้งๆสดชื่นนะครับ ผมมองว่ามันใช้ง่ายมาก คือจะออกกลางแจ้งก็ได้นะครับ หรือว่าอยู่ในร่ม หรือว่าอยู่ห้องแอร์ หรือว่าจะใช้ใส่ไปทำงานก็ยังได้ เพราะว่าการกระจายกลิ่นเนี่ยมันไม่ได้รุนแรงจนเกินไป สามารถที่จะฉีดได้มากสเปรย์นะครับ อาจจะแบบสี่สเปรย์ห้าสเปรย์ก็ยังไหว ใส่ทำงานใส่ออกเดทนะครับ ใส่ไปเดินห้างไปช้อปปิ้งอะไรเงี้ย เหมาะครับกับ Dior Sauvage Elixir นะฮะ มาในปริมาณ หกสิบมิลลิลิตร ในราคา เคาน์เตอร์แบรนด์จะอยู่ที่ ห้าพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ ผมมองว่าเรื่องราคาเนี่ยตกที่แรกก็ตกใจนิดนึง เพราะว่ารู้สึกว่ามันโดดไปมากเลยนะครับ ไซส์แค่ หกสิบมิลลิลิตร แต่ราคาเนี่ยไป ห้าพันเจ็ดร้อย เกือบ หกพัน ครับ แต่ถ้าพูดถึงในคุณภาพเนี่ยผมก็มองว่าในคุณภาพกับ packaging เนี่ย เขาก็ทำมาได้สมราคาของเขานะครับ ผมรู้สึกว่าทาง Sauvage ที่ออกตัว Elixir ตัวนี้มานะครับ คือเขาเหมือนจะแบบตีตลาดให้ไปสู้กับน้ำหอม niche นะครับ น้ำหอม niche ที่กำลังมีความนิยมในบ้านเราในทุกวันนี้เนี่ย คือต้องบอกว่าเป็นกระแสที่ดีมากนะครับสำหรับน้ำหอม niche brand ซึ่งถ้าเทียบกับเมื่อก่อนเมื่อแบบ สี่ห้า ปีที่แล้วเนี่ยจะเป็นเฉพาะกลุ่มจริงๆที่ใช้นะครับ จะไม่ได้แบบแพร่หลายนิยมกันเหมือนทุกวันนี้นะครับ ซึ่ง Sauvage Elixir เนี่ยเหมือนเขาก็แบบว่าอยากจะออกมาสู้นะครับ เรื่องในเรื่องกลิ่นเนี่ยผมบอกเลยว่า สามารถสู้น้ำหอม niche ได้เลยนะครับ ได้เลยแบบเทียบเท่าได้เลยนะครับ ทั้งๆที่เขาเป็น designer brand นะครับ การปรุงเรื่องกลิ่นเรื่องมิติในการไล่ layer ต่างๆ ส่วนผสมต่างๆเนี่ยสู้ได้เลยนะครับ ถือว่าอีกหนึ่งน้ำหอมที่น่าจับตามองแล้วก็คุ้มค่าในตอนนี้ครับ ที่คุณจะจัดมันนะครับ Sauvage Elixir ครับ